เออ สวัสดีครับ วันนี้อยู่บนเครื่องนะ คนคนเยอะแยะทั้งที่นั่ง แม่งแน่นว่ะ เหมือนดูตั๋วหกสิบบาทนะนั่งดูหนัง เหี้ย อยู่ ปีก
ที่นั่งหลังคน
เป็นตัวครับ เดี๋ยว ดูเครื่องบินมีเกียร์ถอยหลังมั้ง อ้วกว่ะ ตื่นเต้น
นี่เป็นเกียร์สองใช่ไหม
อ่าเครื่องบินถอยหลังนะครับ บ๊ายบายแบงคอก
ไม่ใช่ว่าเครื่องบินไม่มีเกียร์อะไรหลังนึงอะ
สวัสดีค่ะท่านผู้โดยสาร
ไม่ใช่รถลากเหรอ
ในกฎของข้อบังคับการบิน
เออ
ขอให้ท่านกรุณาปิดโทรศัพท์มือถือ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ รวมทั้งงดใช้อุปกรณ์ที่ปรับอยู่ใน Flight Mode ด้วยค่ะ
เดี๋ยวขึ้นสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีครับ
เนื่องจากสัญญาณอาจมีผลกระทบต่อระบบสื่อสาร